ทุนการศึกษาบุตรสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเชียงใหม่ จำกัด คุณสมบัติของผู้ขอรับทุนหนึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ประเภทสามัญหรือสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันที่สหกรณ์ประกาศกำหนดสองเป็นบุตรโดยกำเนิดของสมาชิกสหกรณ์แต่ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมสามกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นเรียนที่มีสิทธิได้รับทุนและมีความประพฤติดีสี่สามีและภรรยาซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิรับทุนการศึกษาบุตรได้เพียงฝ่ายเดียวห้าสมาชิกที่โอนมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์อื่นให้นับอายุเสมือนสมัครเป็นสมาชิกใหม่ สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นอนุบาลที่หนึ่งจะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นประถมศึกษาที่หนึ่งจะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นประถมศึกษาที่สี่จะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่หรือปวชหนึ่งจะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นอุดมศึกษาที่หนึ่งหรือปวสหนึ่งจะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่มีสิทธิขอรับทุนบุตรของสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นของปี ชั้นอุดมศึกษาที่สี่จะได้รับทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เงื่อนไขการขอรับทุนการศึกษาบุตรสมาชิก การขอรับสวัสดิการทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกหนึ่งเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันที่สหกรณ์ประกาศกำหนดสองบิดาหรือมารดาเป็นสมาชิกทั้งสองฝ่ายได้รับเพียงหนึ่งสิทธิสามขอรับทุนภายในระยะเวลาตามประกาศกำหนด ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมือถือหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สาม สอง หก สอง แปด ห้า หก เก้า หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ถึง แปด ต่อมา